สิบอันดับสัตว์มีพิษที่ร้ายแรงที่สุด ห้ามเข้าใกล้เป็นอันขาด มีตัวอะไรบ้างมาดูกัน รวบรวมข้อมูลจาก Google ถ้าข้อมูลผิดพลาดมากน้อยประการใด ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะจ๊ะ อันดับสิบ ปลาปักกระเป้า ปลาปักกระเป้า เป็นสัตว์มีพิษที่คนญี่ปุ่นนิยมบริโภค ส่วนที่เป็นพิษก็คือผิวหนัง แล้วก็เครื่องในของปลาปักกระเป้า พ่อครัวจะต้องมีทักษะขั้นเทพ ถึงขนาดต้องมีการขอใบอนุญาตกันเลย เพศเมียจะมีพิษมากกว่าเพศผู้ พิษมันร้ายแรงขนาดที่ว่าอาจจะทำให้บางคนเสียชีวิตได้ ขึ้นอยู่กับปริมาณของพิษที่ได้รับเข้าไปนั่นเอง อันดับเก้า กบลูกดอก กบลูกดอกนั้นเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกา เป็นกบที่มีสีสันสวยงาม ส่วนพิษของมันรุนแรงมาก พอๆกับความสวยงามนั้นเลย พิษของกบลูกดอกหนึ่งตัวเนี่ย สามารถฆ่าคนได้ถึงสิบคนเลยทีเดียว ชาวอินเดียแดงใช้พิษของมันอาบในลูกดอกเพื่อล่าสัตว์ อันดับแปด งูไทปันโพ้นทะเล งูไทปันพบได้ในทวีปออสเตรเลีย เป็นงูที่มีพิษรุนแรงมาก พิษที่มันปล่อยออกมาจากการกัดหนึ่งครั้ง สามารถฆ่าคนได้ถึงหนึ่งร้อยคน พิษของมันสามารถฆ่าคนได้ภายใน สี่สิบห้า นาที อันดับเจ็ด แมงมุมบราซิล แมงมุมบราซิล หรือแมงมุมกล้วย เป็นแมงมุมที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก พิษของมันทำลายระบบประสาท ถ้าโดนกัด นอกจากจะทำให้เจ็บปวดอย่างมากแล้ว มันจะทำให้อวัยวะเพศของเราเสียการควบคุม และถ้ารอดจากการโดนกัด มันจะทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นิสัยของมันนั้นชอบไปอยู่ตามรองเท้า ตู้เสื้อผ้า จึงถือได้ว่ามันอันตรายกับคนมากๆ ดังนั้นอย่าลืมเคาะรองเท้าก่อนใส่ด้วยนะจ๊ะ อันดับหก ปลาหิน มันมีชื่อเสียงว่าเป็นปลาที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก และตัวของมันเองก็อาจจะเป็นปลาที่ติดอันดับน่าเกลียดที่สุดของโลกด้วย เพราะมันมีหน้าตาน่าเกลียดเอาเรื่องเลยทีเดียว มันมีหัวขนาดใหญ่ และมีหนามจำนวนมาก สีลำตัวคล้ำ มีลายเลอะ ทำให้ดูแล้วคล้ายก้อนหิน พิษของปลาหินจะอยู่ในหนามของตัวมันเอง หากคุณโดนหนามมันแทงเข้าแล้วก็ นอกเหนือจากพิษของมันจะทำให้คุณเจ็บปวดแบบสุดๆแล้ว มันจะมีผลทำให้เป็นอัมพาต และก็ตายได้เลยทีเดียว อันดับห้า แมงป่องเดธท์สตอล์คเกอร์ พิษของแมงป่องเดธท์สตอล์คเกอร์ สามารถทำลายระบบประสาทของคุณได้ คุณจะมีอาการไข้ขึ้น และเจ็บปวดอย่างมาก พิษจะมีความรุนแรงต่อเด็กและผู้สูงอายุ ถึงแม้บางทีอาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิต แต่ก็อาจทำให้เป็นอัมพาตได้เลยทีเดียว อันดับสี่ ปลาหมึกแหวนน้ำเงิน ปลาหมึกแหวนน้ำเงิน มีขนาดเล็กมาก ขนาดเท่ากับลูกกอล์ฟลูกหนึ่ง แต่พิษของมันกลับร้ายแรงมาก สามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาที ถ้าโดนปลาหมึกแหวนสีน้ำเงินกัด คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรมากมาย แต่พิษของมันกลับค่อยๆเริ่มทำลายระบบประสาทของคุณ คุณจะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ระบบหายใจจะล้มเหลว และตายไปในที่สุด อันดับสาม หอยเต้าปูน ดูจากภายนอกเหมือนหอยสวยงามทั่วไป แต่พิษของมันเพียงหยดเดียว สามารถฆ่าคนได้ถึง ยี่สิบ คน เข็มพิษของหอยเต้าปูน สามารถเจาะทะลุถุงมือหรือชุดว่ายน้ำได้ พิษของมันจะทำให้คุณปวด บวม ชา และในกรณีที่ร้ายแรง จะทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต สายตาพร่ามัว ระบบหายใจล้มเหลว อันดับสอง งูจงอาง งูจงอางเป็นงูพิษที่มีลำตัวยาวที่สุดในโลก ความยาวเฉลี่ยประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า เมตร เคยมีการบันทึกตัวที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวถึง ห้าจุดแปดห้า เมตร พิษของมันนั้นสามารถฆ่าช้างที่โตเต็มวัยได้เพียง สาม ชั่วโมง ถ้าโดนพิษเข้าไปแล้วแล้วก็ คุณจะลืมตาไม่ขึ้น พูดไม่ชัด กลืนน้ำลายไม่ได้ แน่นหน้าอก หายใจลำบาก และบริเวณรอยเขี้ยวจะมีสีเขียวคล้ำ บางคนเกิดอาการบวมแดงบริเวณที่ถูกกัด รอบๆแผลจะเกิดเนื้อตายขึ้น และมีผลกระทบทางประสาทที่รุนแรง พิษของงูจงอางสามารถฆ่าคนหรือสัตว์ให้ตายได้ โดยมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งูจงอางอันตรายมากๆ ถ้าเจอนี้ต้องรีบเผ่นให้ห่างงูตัวนี้เลยนะ อันดับหนึ่ง แมงกะพรุนกอง แมงกะพรุนกองถือเป็นสัตว์ที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก แมงกะพรุนชนิดนี้เพียงตัวเดียวสามารถฆ่าคนได้ถึง หกสิบ คน โดยบริเวณหนวดและแขนงที่ยื่นรอบปาก เรียกว่าเข็มพิษ ใช้สำหรับฆ่าเหยื่อ หรือทำให้เหยื่อสลบก่อนจับกินเป็นอาหาร อาหารส่วนมากของมันมักจะเป็นปลา ถ้าเกิดโดนพิษของมันจะเจ็บปวดอย่างมาก พิษของมันนั้นจะไปทำลายหัวใจ ระบบประสาท ผิวหนัง เมื่อพิษเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้หัวใจล้มเหลว และตายในที่สุด เล่นน้ำทะเลต้องระวังกันด้วยนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับ สิบ อันดับสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ถ้าเจอสัตว์เหล่านี้แล้วแล้วก็แนะนำให้อยู่ห่างๆไว้ก่อนเลย แล้วมาเจอกันใหม่กับเกร็ดความรู้ Indysong Kids ตอนหน้านะจ๊ะ ใครชื่นชอบเรื่องราวดีๆ มีความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ